ก็ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะได้มาพบกับคู่บ่าวสาวของเรา ขอเสียงปรบมือดังๆ ต้อนรับคุณนีน่าและคุณแบงค์ค่ะ
ในฐานะที่ได้ขึ้นมาเป็นผู้กล่าวอวยพรให้น้องนีน่ากับแบงค์นะคะ อยากให้แบงค์กับน้องนีน่าเนี่ยรักกันนะคะ ยั่งยืนไม่ว่าจะอีก ห้าสิบหกสิบ ปีข้างหน้าก็อยากให้เหมือนเกลือก็คือมีความรักที่สม่ำเสมอแล้วก็มีรสชาติเหมือนเดิม คือวันนี้ไม่ใช่ถือว่าวันสิ้นสุด วันนี้คือวันเริ่มต้นชีวิตใหม่ของครอบครัวของแบงค์และก็นีน่าขอให้มีความสุขมากๆ และนึกถึงวันนี้นานๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
คือตอนย่างเข้าปีที่สิบ ผมคิดว่าผมได้ศึกษาดูแลนีน่ามาดีพอแล้ว ผมอยากจะก้าวข้ามเป็นขั้นต่อไปในชีวิต เพื่อที่จะได้อยู่กับนีน่าแล้วดูแลเขาตลอดไปครับ ผมสัญญานะครับ ที่จะดูแลนีน่าตลอดไปจนวันตายครับ
ที่คบกันมา เก้า ปีอะค่ะ แบงก์ก็เป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย แล้วก็ดูแลดียังไงก็ดูแลดีอย่างนั้น แล้วเขาเป็นคนใจดีอยู่แล้วค่ะ นีน่าก็สัญญาเหมือนกันนะคะว่าก็จะอยู่เคียงข้างแบงค์ไปไม่ว่าจะเจอความสุขหรือว่าเจอความทุกข์ อะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ผ่านกันมาแล้ว เก้า ปี ซึ่งถือว่าน้อยมาก แต่ว่าก็สัญญาว่าจะผ่านกันไปด้วยกันอีกตลอดชีวิตค่ะ
I need your love. I, oh, I need your love. Your sweet, your love to me. Lonely rivers flow to the sea, to the sea, to the only light of the sea. Lonely riverside, wait for me, wait for me. I'll be coming home, wait for me.
อาชีนะคะ ขอให้พี่นีน่ากับพี่แบงค์เนี่ยรักกันนานๆนะคะ แล้วก็มีน้องให้อุ้มไวๆค่ะ ก็ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเนาะอ่ะ
ค่ะ
ก็อย่างที่เขียนอวยพรไว้ในการเรียบร้อยแล้วก็คือบอกว่าขอให้มีหลานให้พวกเราอุ้มไวๆนะอยากเล่นกับหลานแล้วหลานผู้หญิงผู้ชายก็ได้ค่ะแล้วก็รักกันให้นานๆนะคะ
ก็นะก็นีน่าแต่งงานแล้วก็อยากให้นีน่ามีความสุขมากๆนะครับแบงค์เช่นกันเหมือนกันนะครับก็รักกันนานๆก็มีอะไรก็ใจเย็นๆนะครับนีน่าอย่าไปดุแบงค์เขามากก็แล้วกันเดี๋ยวแบงค์เขากลัวนะครับมีอะไรก็พูดคุยกันนะครับขอให้มีความสุขตลอดไปนะครับขอบคุณมากครับ
ก็พี่ก็ขอให้นีน่ากับแบงค์มีความสุขมากๆนะคะก็รู้ว่าแบงค์รักนีน่ามากอยู่แล้วแล้วก็น่าจะยอมนีน่าทุกอย่างเพราะงั้นก็ขอให้ ตามใจนีน่ามากๆแล้วก็จะได้แบบเป็นคติของการครองเรือนที่ดีให้ตามใจภรรยาโอเคขอให้มีความสุขมากๆมีลูกน่ารักน่ารักไวๆค่ะ
ขอยินดีด้วยฮะแบงค์นี่ก็เป็นเพื่อนสนิทรู้จักกันมาตั้งแต่ประถมแล้วก็นีน่าก็รู้จักกันมาตั้งแต่เป็นเพื่อนมหาลัย นะครับก็คู่นี้เขาก็ ดูรักกันดีตั้งแต่ตอนอยู่มหาลัยแล้วนะฮะแล้วก็หลายปีละก็ยินดีด้วยในที่สุดก็ ขอให้รักกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ครับก็ขอให้รักกันนานๆนะครับแบงก์ก็มีอะไรก็เชื่อฟังนีน่าทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะเดือดร้อนไปด้วยนะครับ ครับก็แค่นี้ครับขอให้รักกันนานๆครับ
อวยพรให้แบงค์กับนีน่ามีความสุขกันมากๆรักกันนานๆนะครับเราเป็นเพื่อนกันมานานก็รู้ว่าทั้งแบงค์ทั้งนีน่าเนี่ยคบกันมาตั้ง แปดเก้า ปีก็ เจ็ดแปด ปีมั้ง <laughs> ก็รู้จักกันทุกอย่างแล้วเพราะฉะนั้นก็ มีอะไรก็น่าจะอะลุ่มอล่วยกันได้ทุกอย่างก็ ขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็มีลูกเร็วๆนะครับจะได้มาเป็นเพื่อนเล่นกับลูกผม
สวัสดีค่ะพี่นีน่าเนาะก็โอ้โหเจอกันมาตั้งแต่
ใช่ตั้งแต่เด็กๆเลยอ่ะ
ตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยนะทุกวันนี้ก็เป็นฝั่งเป็นฝาไปเรียบร้อยแล้วเมย์กับพี่บิวตี้ก็ดีใจมากจริงๆค่ะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เจอกันเนาะวันนี้ได้มาเจอหน้าแล้วก็มาแสดงความยินดีด้วยเมย์ก็ดีใจมากๆเลยค่ะแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆนะแล้วก็รอดูน้องน้อยที่น่ารักทั้งหลาย
กำลังรอเลี้ยงหลานอยู่
ใช่ ก็ขอให้มีครอบครัวที่มีความสุขค่ะแล้วก็ประสบความสำเร็จนะกับการงานที่ทำอยู่ทุกอย่างเลยแล้วก็ความรักเจริญรุ่งเรืองทุกเรื่องเนาะ
อืมก็ congratulations ทั้งแบงค์แล้วก็นีน่านะคะขอให้มีความสุขแล้วก็สมหวังในชีวิตคู่ตลอดไปรักกันนานๆ
ค่ะยินดีกับนีน่าแล้วก็น้องแบงค์ด้วยนะคะขอให้น้องนีน่าแล้วก็น้องแบงค์เนี่ยมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็มีลูกน่ารักน่ารักไวๆอย่างที่นีน่าตั้งใจแล้วขอให้ธุรกิจของน้องทั้งคู่ประสบความสำเร็จนะคะรักกันตลอดไปค่ะ
ส่วนของนันก็เขาคบกันมายังไงเนี่ยขอให้เป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆแล้วก็ตลอดไปค่ะขอให้มีความสุขมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้นีน่ากับแบงค์มีความสุขมากๆนะมีลูกเร็วๆขอให้ได้เที่ยวเยอะๆมีเงินเยอะๆแล้วก็ มีความสุขมากๆเลย
ยินดีด้วยนะคะแล้วก็ขอให้ชีวิตคู่มีความสุขมากๆตั้งแต่นี้ตลอดไปนะคะแล้วก็ มีลูกมีหลานเร็วๆนะอยากเล่นด้วย
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนทั้งสองคนนะคะ แล้วก็ขอให้มีชีวิตคู่ที่เต็มไปด้วยความเข้าใจแล้วก็ความให้อภัยแล้วก็ความรักแบบวันนี้ทุกๆวันตลอดไป ยินดีด้วยค่ะ
Congratulations
คุณนอ
แบงค์นะครับ ขอให้ทั้งสองคนนะครับ มีความสุขแล้วก็ครองรักกันนานๆครับ
มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันสปริกาปีหน้านะคะ
เจอกันครับ
บาย
นีน่าเป็นเพื่อนคนแรกของเราเลยนะ ตั้งแต่ เอ่อเข้ามหาลัยเพราะว่าเลขที่ติดกัน แล้วก็แบบตั้งแต่เรายังแบบเด็กเป็นเด็กอ้วนๆใส่พลีทแล้วแบบมีนีน่าเป็นเพื่อนคนสวย ตอนนี้ก็เป็นฝั่งเป็นฝาแล้วเนาะเก้าปีไม่น่าเชื่อดีใจด้วยนะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วกันเป็นนานๆ แล้วก็ เอ่อทะเลาะอะไรกันก็คิดถึง เก้า ปีที่ผ่านมา แล้วก็เดี๋ยวรอเลี้ยงหลาน
มีลูกเร็วๆนะครับ
โอเค บ๊ายบาย
ขอให้มีความสุขนะคะ
ทางนี้ก่อนครับ
ก็ขอให้ทั้งสองคนดูแลกันอย่างนี้ตลอดไปเรื่อยๆเนาะ ขอให้เป็นคู่ที่รักกันยืนยาวตลอดไปละกันค่ะ
โอเคครับก็เห็นสวีทกันมานานนะครับ หวานกันมานาน วันนี้ก็เป็นฝั่งเป็นฝาสักทีหนึ่งก็ดีใจกับน้องสาวแล้วก็น้องชายทั้งสองคนนี้นะครับ
ก็ขอให้พี่ทั้งสองคนนะคะ รักกันนานๆเอ้ยรักกันนานๆรักกันนานๆแล้วก็รักกันมากขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
และตลอดไปด้วย
ตลอดไปใช่
ครับโอเคครับ
ได้ก็สำหรับนีน่าแล้วก็แบงค์นะคะ ยังไงก็มีทายาทไวๆนะรออุ้มอยู่นะจ๊ะ
อยากมีหลานอยากมีหลาน
จะกล้าอุ้มเหรอจะกล้าอุ้มหรือเปล่า
แล้วก็ยินดีกับนีน่าแล้วก็แบงค์ด้วยนะคะ ก็เป็นแฟนคู่นี้มานานนะ ก็รักกันนานๆแล้วก็รักกันตลอดไปมีน้องไวๆนะจ๊ะ
เป็นแฟนคืออะไรมือที่สามเหรอ
อะไรไม่ใช่เป็นแฟนคลับ
อ๋อเป็นคลับ
เป็นแฟนคลับคู่นี้
ครับบ๊ายบายอ่ะอืม
ไม่จบไม่สิ้นเยอะเยอะเยอะ
ขอให้อยู่ด้วยกันและมีความสุขตลอดไป แล้วก็มีอะไรก็ ค่อยๆคิดว่าช่วงที่เรามีอะไรดีพร้อม ๆ กันมาเนี่ย เรามีอะไร เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะเขาเรียกว่า เหมือนบางทีเราจะมีเรื่องทะเลาะกันเนี่ย ก็คิดว่ามองสิ่งดีๆทั้งคู่ไป แล้วมันทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปด้วยดี แล้วก็ยังไงสุดท้ายแล้วก็ ในเป็นฝ่ายเจ้าสาวนะ ก็อยากให้เจ้าสาวเป็นช้างเท้าหน้าละกัน
ครับน้องแบงค์และน้องนีน่านะครับ ในงานวันอันเป็นมงคลวันนี้อาก็ขออวยพรให้ทั้งน้องแบงค์และนีน่ามีความสุข นะครับครองคู่ครองรักกันตราบนานเท่านานนะครับ มีอะไรก็ให้อภัยกันชีวิตคู่จะราบรื่นสดชื่นสมหวังนะครับ ไว้ใจซึ่งกันและกันรักกันตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ